มาสด้าสองเครื่องดีเซลเลขไมล์หนึ่งแสนสอง ราคาหน้าร้านเปิดตัวเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผ่อนเพียง เจ็ดพัน กว่าบาท เดี๋ยวไปดูรีวิวกัน สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องเนยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเนยจะพามารีวิวน้อง Mazda สอง คันนี้นะคะ คันนี้น้องเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะสำหรับตัวนี้เราก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะหายากในระดับหนึ่งเลยก็ได้นะคะสำหรับรถยนต์มือสองแต่ทางเรามีนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าในเรื่อง body ของน้องกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้น้องก็มาในสีเทาแล้วก็มีไฟ multi-reflector มาให้แล้วนะคะ กระจังหน้ามีลายคาร์บอนมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ส่วนตัวด้านข้างของน้องนะคะ อย่างแรกที่เราเห็นเลย ก็จะเป็นล้อนะคะ ล้อเป็นล้ออลอยล้อเดิมค่ะจากโรงงานนะคะ แล้วก็น้องก็มาในขอบ สิบห้า ส่วนตัวไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แล้วก็มีปุ่ม central lock ให้ด้วยที่เบ้ามือจับอย่างนั้นเองนะคะ กระจกเดิมค่ะเป็นของโรงงานแล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ ตัวด้านหลังของน้องนะคะ ก็มีระบบรักษาความปลอดภัยมาให้นะคะ ก็คือเซ็นเซอร์หลังถึง สี่ จุดกันเลย แล้วก็คันนี้นะคะ ก็คือเป็นรถที่สามารถใช้งานง่ายอย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวส่วนตัวช่วงล่างนะคะ ทางเราก็ได้ทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดูแลรอบคันให้หมดเลย ส่วนตัวแม่แรงแล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ก็มีให้ครบอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังในการเก็บของนะคะ คือกว้างลึกนะคะ สามารถใส่ของได้เยอะ สามารถใช้งานได้จริง ใส่ของได้จริงกันเลยนะคะสำหรับน้องคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านในของน้องกันเลยดีกว่า มาดูในส่วนของตัวด้านในคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ส่วนตัวฝั่งกระจกนะคะ ก็จะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้าแล้วมีออโต้หนึ่งบานก็คือบานคนขับอย่างนั้นเองนะคะ แล้วก็ฝั่งประตูเนี่ยอยู่แถวตรงเอ่อคอนโซลกระจกของเขานะคะ เขาก็จะมีลายคาร์บอนมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นหนังหมดเลย ในนี้นะคะจะเป็นสีคุมโทนก็คือสีดำตัดด้วยสีแดงอย่างนั่นเองนะคะ ส่วนตัวแอร์ของน้องนะคะ ก็จะมาในแบบรูปทรงกลมๆเนาะฝั่งด้านข้างอะค่ะสำหรับตัวด้านหน้านะคะ ก็คือยังสามารถหมุนได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย รอบทิศทางกันเลยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มีลาย Kevlar คาร์บอนมาให้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สามารถเล่นได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่าปรับคลื่นต่างๆ นานานะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย power หรือว่าไไฟฟ้าอย่างนั่นเองนะคะ เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยพวงมาลัยก็จะเบากว่าไม่สตาร์ทเนาะอ่าแล้วก็หน้าจอนะคะเป็นแบบตัวเรือนไมล์บวกดิจิตอลแล้วนะคะ มีเกียร์แสดงบอกที่หน้าจอค่ะเอ่อที่คุมคอนโซลเนี่ยเขาก็จะมีลายคาร์บอนมาให้อีกด้วยนะคะคอนโซลหน้านะคะก็คือมาในสีดำเลยนะจ๊ะแล้วก็ไล่ลงมาเนี่ยเขาก็จะตัดกับสีแดงนะคะ ฝั่งตัวแอร์ด้วยอะไรด้วยเอ่ยแล้วก็รับคลื่นวิทยุหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า ยู เอส บี บวกบลูทูธด้วยนะคะ ไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางเลย แอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็จะถัดลงมา แล้วก็รับแผ่น ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ด้วยนะคะสำหรับน้องคันนี้ เรามาดูในส่วนของเรื่องตัวเกียร์กันเลยดีกว่านะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ขับง่ายขับสบายนะคะ แล้วก็คันนี้สะอาดเอี่ยมอ่องมากๆ เบรกมือใช้งานได้ปกติ มีช่องใส่ของให้นะคะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปเนาะคันนี้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของน้องเนี่ย น้องจะใส่ Kevlar คาร์บอนปนไปให้ด้วยนะคะ นิดๆหน่อยๆเลย แล้วก็ส่วนตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังค่ะ สีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็เดินด้ายมาด้วยด้ายแดงด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนตัวข้างบน ข้างบนคันนี้นะคะ ก็คือไม่มีร่องรอยเจิมใด ๆ มาเลยนะคะเนาะ แล้วก็ฝั่งที่บังแดดเนี่ยมีกระจกมาให้ด้วย แล้วก็กระจกของน้องเนี่ยสามารถใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายค่ะ แล้วก็ทันใช้อย่างแน่นอนนะคะ เบาะข้างหลังค่ะ เวลาเราจะนั่งเนี่ยก็คือสามารถนั่งได้เลยกว้างแล้วก็ใหญ่เลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องแล้วก็ความเดิมของรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง คันนี้นะคะเป็นเครื่อง Sky Active นะคะ เป็นเครื่องดีเซล พันห้าร้อย ซีซี อย่างที่น้องเนยแจ้งไปตอนแรกเลยนะคะ แล้วก็คันนี้น้องมี เอ บี เอส กระจายแรงเบรกให้ด้วยนะคะ แบตเตอรี่ทางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมๆนะคะ เราได้ล้างทำความสะอาดให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดแต้มสีหรือว่าเมคอัพนะคะ ก็ยังมีอยู่เลยนะจ๊ะสำหรับคันนี้ อุปกรณ์ที่เอาไว้ใส่ของเหลวนะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็น้องคันนี้เขาก็ได้แถมค้ำข้างหน้ามาให้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเนยจะพาไปดูความเดิมของคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้า ข้างๆ หรือว่าข้างหลังนะคะ
เดิมหมดเลยนะครับ
และคันนี้นะคะก็ยังเป็นรถเดิมๆหมดเลยนะคะ ทางเรานะคะมีการรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ให้นะคะ สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลให้กับคุณลูกค้าขาเลย แล้วก็มีการรับประกันว่าไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับกอไม้มาอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าตรวจเจอนะคะ ทางเรารับซื้อคืนเลยเต็มราคา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายนะคะ ถ้าสนใจจะออกรถก็ติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ